สวัสดีอีกแล้วครับ ตอนยามค่ำยามมืดนะฮะนี่อยู่กับไฟเทคฟอฟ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 โอ้ย ตึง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  ช่องก็เก่งเกิดมาซ่อมมาอีกแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ เล่เข้ามานะฮะ มาดูอะไรแปลกๆ มันก็ไม่แปลกหรอก <laughs> กับฟอร์ดเฟียสต้านะฮะฟอร์ดเฟียสต้าอีกแล้ว เครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับ เจ้าของ ดับเครื่องแล้วก็ทำธุระเสร็จแล้วก็จะสตาร์ทใหม่สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติด จะให้ผมไปดูก็ไม่มีเวลาไปนะครับ ทีนี้ให้อู่อื่นไปดูนะครับ ไม่สำเร็จนะฮะแล้วก็ลากมาที่อู่ ถึงจะติดแล้วนะครับ ถึงจะทำติดแล้วก็ขึ้นรูปไถลนะฮะรูปเครื่องไฟรูปเครื่องกระพริบนะครับ ABS โชว์ ไฟรูปลื่นไถลขึ้นนะครับ ไฟรูปเบรกมือก็ขึ้นนะครับ อันนี้ผมแก้เสร็จหมดแล้วนะครับ มันทำ เลยไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ มันจะมีประวัติอยู่ ก็ มันจะขึ้นพวก ABS กับเครื่องยนต์นะครับ ABS จะฟ้อง2โค้ดก็คือ โมดูลของ PCM นะครับ คือกล่องเครื่องยนต์เนี่ย ตัวเครื่องยนต์เนี่ย รับรู้ว่า เครื่องยนต์มีปัญหานะครับ ระบบ ABS ระบบ traction control ลื่นไถลอะไรพวกนี้นะครับ ก็ จะโชว์เลยนะครับ โชว์ขึ้นตรงนี้เลย เหมือนกับโมดูล ABS เสียนะครับ แต่ไม่ใช่นะ อันนี้แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ ตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะ หัวเทียนดำปึด ทุกหัวเลยนะครับ หัวเทียนดำหมดเลยนะฮะ แล้วก็ หัวฉีด เสียหนึ่งหัวนะครับ พอดีไปคุยๆในบ้านมาเจอหัวหนึ่งใช้ได้ <laughs> ฟุกไปครับรถคันนี้ มันจะฟ้องในตระกูลกลุ่มของโค้ด P 0300นะครับ จะเป็นกลุ่มรวมเลยฮะ0300 ก็คือส่วนผสม อาจจะไม่ได้นะครับ ก็จะมีทั้งอากาศรั่ว คอยจุดระเบิดมีปัญหาหัวเทียน เสียกำลังอัดไม่ดีพวกวาล์วรั่วอะไรประมาณนี้หัวฉีดมีปัญหานะครับเนี่ยหลายๆอย่างนะรวมกันกับไอ้เครื่องไอ้โค้ดเดียว0300นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็น 0301 0302 03 03 04 นะครับ ก็จะเป็นตัวหัวฉีดเลยนะครับ ว่าหัวฉีดหัวไหน หรือว่ากระบอกสูบ 1 2 3 4ทำงานผิดพลาดนะฮะ นะครับผมบางที เราก็ดึงดูคอยดูนะครับว่ามันทำงานปกติไหม นะครับ ถ้าคอยจุดระเบิดก็จะฟ้องอีกโค้ดนึงนะครับ ว่าตัวที่ 1 ตัวที่ 2 3 4 แต่ตัวนี้จะเป็นคอยรวมนะครับ คอยลูกเดียว 4 หัวเทียนเลยนะครับ 4 หัวลูกสูบเลย ก็คือเป็นก้อนเดียวแล้วแยกเป็น4ตัวนะครับ ก็ ต้องค่อยๆเช็คนะครับ เบื้องต้นนี่ตอนที่ว่าสตาร์ทไม่ติดก็คือหัวเทียนดำเลยนะครับ เป็นเขม่าเกาะติดเลยนะครับเขม่าเกาะติดเลย เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะดับเครื่องเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้เสร็จหมดแล้วมันจะร้อน คันนี้น้ำยาแอร์ตู้น่าจะรั่วด้วยนะครับ นะฮะแอร์ไม่เย็นด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับ เพราะว่าแอร์ไม่เย็นก็ผมทำแค่สตาร์ทติดไม่ติดแค่นั้นแหละ นะครับ แต่ทีนี้ผมก็ เช็คน้ำยานะครับ น้ำยา อยู่ในเกณฑ์ต่ำมากจนคอมเพรสเซอร์แอร์ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู แวบเดินอ้อมนี่คันนี้อยู่นี่ครับ คันนี้เครื่องยนต์ทำ เสร็จแล้วในระดับหนึ่งนะฮะเหลือแต่ฟรีปั๊มนะครับ ส่วนตัวเครื่องนี่ก็ค่อนข้างจะหลวมแล้วนะ อีซูดีแม็กนะครับ ค่อนข้างจะหลวมแล้วนะครับ ไอระบายพ่นมากเลยครับ พ่นออกใต้ท้องเลยนะครับพ่นเยอะ เวลาไปลองร้อนๆนะครับ นี่นะฮะ ฟอร์ดเฟียสต้า นี่ครับ ปิดไฟหรี่ก่อน คันนี้หัวเทียนก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ ทำการ บิว rebuild reuse กลับมาใช้ใหม่ <laughs> ซึ่งมันเย็นมากแล้วไง เราจะทำให้มันติดไง แต่ทีนี้ ร้านก็ปิดแล้วนะครับ ก็เลยนี่ ครับ ใช้ตัวนี้มานั่งลอง test เอานะครับ แล้วก็หัวเทียนมีไอที่โยนใส่ถาดเอาไว้นะครับ โยนใส่ถาดเอาไว้ อันนี้ของเดิมนะ ตัวนี้ใช้ไม่ได้ ตัวนี้ยิ่งใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเวลามันทำงานมันจะร้องเลยนะ เวลามันรอบสูงเนี่ยมันจะดิ้นมันจะร้องเราก็เลยต้องเลือกเอา ครับ เนี่ยมันจะ เดี๋ยวสักพักมันร้องนะครับ ปรับรอบสูง อยู่ๆมันจะร้องแล้วมันตัดเลยนะครับ ก็ คัดเอาทีละหัวครับ อันนี้ของเดิมนะของเดิม ตอนแรกเนี่ยดำปีแล้วเนี่ยมันยิงออกข้างนะครับไฟมันออกข้างนะมันไม่ได้ออกที่บนเขี้ยวนะครับ ไม่ได้ออกแกนกลางนะมันยิงออกข้างนะครับ ตอนแรกมันดำเลยนะ ทำไงไหมนู่นเลยครับแก๊สเป่า <laughs> แก๊สเป่าเลยเป่าให้มันแดงเลยนะครับเป่าให้มันแดงเข้าไปข้างในเลยนะครับเป่าให้แดงเลยจนแกนมันขาวนะ เนี่ยนะตัดแล้วเห็นป่ะพอมันสักพัก มันตัด พอมันทำงานเนี่ย พอลองไปปุ๊บมันจะตัดยิ่งรอบเดินเบานะครับแบบสัก800ปรับไว้สัก800มันจะโดดซ้ายโดดขวาเลยนะ บางทีก็หายไปเลยนะครับส่วนอันนี้ก็ออกข้างเลย อันนี้มันจะออกข้าง ก็ มันเย็นแล้วครับเนี่ยนะมันออกข้าง เนี่ยครับ มันออกข้างๆนะครับใช้ไม่ได้ ปกติถ้าของใหม่ๆนี่ก็คือเป็นเส้นตรงเลยนะไม่มีเป๋ซ้ายเป๋ขวานะครับ เป็นเส้นตรงเลยนะก็อันนี้ก็ผมก็ เอาแก๊สเป่านะครับนั่งขัดๆถูๆก็พอใช้ได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเปลี่ยนหัวเทียน พอทีนี้แล้วก็พอทำเสร็จก็สตาร์ทนะครับติดครับตอนแรกสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะคันนี้ มันเหมือนจะติดแต่ไม่ติดนะครับ แต่ตอนแรกนึกว่าสายพานมันกระโดดข้ามร่องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เลยเปิดฝาวาล์วดูนะครับ แล้วก็ตั้ง mark ดูนะครับเปิดแค่ตั้งแค่หัวน็อตเบอร์10ด้านล่างตรงข้อเหวี่ยงแล้วก็ ดูด้านหลังฝาวาล์วนะครับดูถอดฝาวาล์วดูด้านหลัง cam นะฮะถ้าอยู่ในแนวระนาบ ลูกสูบขึ้นสุดก็แสดงว่าตรงครับไม่ต้องไปรื้อเยอะ ทีนี้พอเรารู้ว่าลูกสูบ ทุกอย่าง mark ไม่เพี้ยนนะครับ แล้วคราวนี้เรามาถอดหัวเทียนดูดำครับพอดำเสร็จแล้วก็เอาไป ขัดขัดปัดปัดถูถูเผาเป่าๆหน่อยแล้วก็มานั่งคัดเอานะ ก็มาใส่สตาร์ทติดนะครับ ติดเลยนิ่งเลย พร้อมเครื่องร้อนสักพักแค่นั้นแหละ เขย่าเลยตุบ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 เอาอีกแล้วเราก็นึกว่าหัวเทียนไม่ดี จับเครื่องสแกนดูนะครับ ขึ้น 0304 นะ P 0304 คือ misfire นะครับก็คือจุดระเบิดผิดพลาดหรือว่าการเผาไหม้ผิดปกตินะครับสูบ4มีปัญหา ส่วนมากตัวนี้จะเป็นที่หัวฉีดเลยนะครับถ้าเป็นฟอร์ดเนี่ย เพราะมันจะชี้ชัดชี้ไปที่ฟอร์ดนะเพราะว่าไฟรูปเครื่องกระพริบนะฮะ ไฟรูปเครื่องกระพริบเหมือนกับหัวฉีดเกิดการช็อตนะครับมันไม่ใช่ว่าฉีดไม่ได้นะ มันเหมือนค่าความต้านทานขดลวดโซลินอยด์ข้างในไม่ได้นะครับแล้วก็มันจะอาจจะช็อตนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่ไปหาในบ้านมาหนึ่งตัว นี่ครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าฉีดมันฟ้องสูบ4ใช่ไหม ตอนแรกมันฟ้องสูบ4นู่นเลยครับ ผมก็สับไปไว้สูบ1แล้วก็เอาสูบ1มาไว้สูบ4ทีนี้ครับนู่นมันไปสับมันไปฟ้องนู่นครับ P0301 สูบ1ฮะ misfire นะครับ การจุดระเบิดบกพร่องนะส่วนผสม เนี่ยค่าความต้านทานไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ค่าความต้านทานภายในไม่ได้นะ ในหัวฉีดตัวนี้นะครับ เพราะว่าฉีดล้างแล้วตอนแรก ฉีดล้างแล้วก็ใส่ไปใหม่ ก็เหมือนเดิมครับ นะฮะ ฟ้องเลยนะครับฟอร์ดนี่จะไวมากเลยฟ้องนะครับว่าจุดระเบิดผิดพลาดนะ เอามิเตอร์จิ้มเช็คดูเทียบกันดูนะครับสองตัวตัวนี้จะค่าความต้านทานสูงนะครับ เหมือนก็มีปัญหานะฮะ สูงเกินนะครับ พวกนี้มันจะมีสเปคดูนะฮะ เวลาเปลี่ยน ถ้าเราอยากรู้จริงๆ สับดูเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีเครื่องสแกนเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าสูบไหน นะครับผม ดึงปลั๊กหัวฉีดทีละตัว ทีนี้มันจะฟ้องหมดเลยนะครับ ถ้าเราดึงอ่ะ มันจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะรุ่นเนี้ย การมีเครื่องสแกน มีเครื่องวิเคราะห์ มันก็ดีตรงนี้ครับ มันจะให้เรา วิเคราะห์งานได้แคบลงนะฮะ แล้วก็เร็ว ฉับไวนะครับ ผม ก็ทั้งเบนซินนะ ทั้งดีเซลนะครับ common ลง common rail อะไรก็ถ้าเรา จับจุดดีจับจุดได้เราจะไม่หลงทางนะครับนะฮะ ถ้าเรารู้เกี่ยวกับระบบอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับการทำงานของหัวฉีด ปั๊มหัวฉีด และรางหัวฉีดนะครับ พวกนี้ เราจะไม่หลงทางนะฮะถ้าเราไม่รู้ เราแบบว่าดำน้ำไปคลำเอานะครับดำน้ำคลำเอานะไม่มีอุปกรณ์ช่วยนะฮะ อันนั้นมันต้องเป็นมืออาชีพจริง ๆ นะครับก็ถึงจะทำได้นะ <laughs> ครับ ดำน้ำไม่มีออกซิเจนไม่มีประสบการณ์ก็ ดำลำบากนะฮะไม่หนุกครับ ไม่เหมือนมืออาชีพฮะมืออาชีพก็ดำมือเปล่า จับปลามือเปล่าได้ครับ <laughs> นะฮะ นี่ เสียครับหนึ่งหัว ลูกค้าก็ มานั่งเฝ้าเลยนะครับวันนี้ นั่งเฝ้าผมก็ไม่ทำแล้วครับ ผมก็ทำคันอีซูอยู่ <laughs> นะ มันงานพวกนี้มันตอนแรกผมมาดูอยู่แป๊บหนึ่งแล้วแหละผมมาดูอยู่แป๊บหนึ่งบอกโอ้เอาไว้ก่อนจอดไว้ก่อน เดี๋ยวทำอีซูประกอบอีซูติดเครื่องลองฟรีปั๊มก่อน นะครับ พอตกเย็นมาเนี่ยช่วงค่ำนี่ก็เลยมาทำนะฮะ ทำไม่นานหรอกครับเสร็จแล้วมันเสียเวลาแค่ ลองถอดหัวฉีดมาลองแค่นั้นสับไปสับมามันต้องระวังนะครับเพราะว่าการถอดหัวฉีดมันจะมีน้ำมันไหลนะต้องถอดขั้วแบตด้วยนะครับ ถอดขั้วแบตอย่างเครื่องมันร้อนเงี้ยถอดขั้วแบตแล้วก็ต้องคุมนะครับเนี่ยไดชาร์จ ต้องคุมมาไว้ตรงไหนที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับแล้วก็ถอดขั้วแบตออกนะ ถอดขั้วแบตออกอย่าคิดว่ามันไม่เป็นนะครับ อย่าคิดว่ามันไม่เป็นอะไรนะครับถ้าเกิดมันเป็นขึ้นมาล่ะ เนี่ยแหละครับ เผลอไม่ได้นะครับถอดหัวฉีดเนี่ยน้ำมันมันจะไหลเลยนะครับแล้วมันเป็นเบนซินนะ มันไวมากเลยนะครับทำอะไรก็ต้อง ระวังนะครับเครื่องยนต์เบนซินนะฮะต้องดูแล้วดูอีกดูให้แน่ใจนะครับว่า ไม่มีปัญหายิ่งถ้าเป็นเครื่องเนี่ยน้ำท่วมมานะมันดูดน้ำเข้ามาเนี่ย มันดูดน้ำเข้าไปเครื่องเบนซินเนี่ย อ้าว ถอดหัวเทียนเลยเฮ้ยถอดหัวเทียน ไล่น้ำเดี๋ยวสตาร์ทไล่น้ำออก สตาร์ทไล่น้ำออกปุ๊บ ไม่ได้ดึงเนี่ยไม่ได้ดึงสายไฟที่คอยนะครับ ไม่ได้ดึงสายหัวฉีดออกนะครับ สมมุติเราไม่ได้ดึงสายหัวฉีดออกไม่ได้ดึงสายคอยนะครับเราห้อยไว้ไงครับกะว่าไม่เป็นไรไงสตาร์ทชิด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 พลึบทีเดียวครับ <laughs> กล่องทำงานนะพลึบเดียวครับ แห้งสนิทนะฮะ ดับทันก็ดีนะครับ ดับไม่ทันกันทั้งคันเลยฮะแทนที่ว่าจะได้ล้างรถน้ำท่วมมาทีนี้ได้เผารถเขาเต้นนะประมาณนั้นต้องระวังนะครับ ทำงานนะทำเผลอเลอไม่ได้นะครับงานทำเครื่องยนต์เบนซินนะเกี่ยวกับน้ำมันเบนซินนะครับ หรือว่าสารระเหยอะไรก็แล้วแต่ที่ไวไฟแล้วก็กัดนะฮะ เนี่ยพวกเนี้ย โดนน้ำมันนี่กัดเลยครับวิ่งไหลเป็นทางเลยนะไฟเนี่ย ต้องระวังนะครับ น้ำมันกระเด็นเนี่ยพอถอดปุ๊บน้ำมันกระเด็นไปตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่ง นะครับผมพวกน้ำมันเบรกก็เหมือนกันนะระวังนะครับ คันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ พรุ่งนี้ อันนี้เสร็จแบบว่ารู้แล้วว่ามันเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขแล้วนะตัวนี้ก็คือจะใส่ไว้อย่างนี้เลยนะหัวฉีด1หัว นะครับที่เปลี่ยนไปนะส่วนพรุ่งนี้ครับเปลี่ยนหัวเทียน4หัวเลย มันจะนิ่งกว่านี้ครับอันนี้มันก็นิ่งในระดับหนึ่งก็คือไฟเครื่องไม่โชว์นะครับ รุ่นนี้ Ford Fiesta เนี่ยหรือว่าอีกหลายๆยี่ห้อที่มีระบบลื่นไถล traction control อะไรพวกนี้นะถ้าเครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์นี่มันจะโชว์ให้เห็นเลยนะครับ อย่าง Ford Fiesta หรือว่าตระกูล Ford รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็คือ เครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์เผาไหม้ไม่ดีเนี่ย รูปลื่นไถล ABS อะไรก็โชว์เหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์ทำงานไม่มีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ ไม่มีกำลังเนี่ยมันจะโชว์เลยนะครับ แต่อาจจะโชว์แค่รูปเครื่องโชว์นะ แค่รูปเครื่องโชว์แต่คันนี้ไฟรูปเครื่องกระพริบเลยนะครับ รูปลื่นไถลขึ้น รูปฟันเฟืองอะไรพวกนี้ขึ้น แล้วก็ รูปเครื่องกระพริบนะไอ้รูปเครื่องกระพริบเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่ว่าเป็นปัญหาหนักนะ ก็จับเจอแล้วครับสูบ หัวฉีดสูบ4เราลองมาสลับสูบ1มันก็มาฟ้องสูบ1ครับ ก็เลยไปเอาหัวฉีดในบ้านมามันมีหัวหนึ่งแบบว่าขี้ฝุ่นเกาะ ดันใช้ได้ครับเฉยเลย <laughs> นะฮะล้างๆหน่อยเป่าๆนิดๆเป่าไม่ต้องแรงนะครับใช้ได้ นะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนแต่คอย เอ้ยเปลี่ยนหัวเทียนแหมไปเรื่อยแล้ว ยังไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้นะครับทำแต่งาน ส่วนคันนี้ก็ ไอระบายพุ่งหนักมาก พ่นแบบสุดยอดเลย โอ้แต่วิ่งพุ่งดีกว่าเดิมนะครับวิ่งพุ่งเลยนะครับ เหลือแต่ฟรีปั๊มนะฟรีปั๊มนี่เอาน้ำยาออก เยอะแล้วเหมือนฟรีปั๊มมันจะล็อกนะครับตัวเนี้ย น้ำฟรีปั๊มไม่ทำงานนะครับทำงานผิดปกตินะครับพัดลมแรงตลอดนะทั้งที่ น้ำหม้อน้ำนี่ระบายดีนะครับไม่ใช่ว่าตันนะ พัดลมทำงานตลอดเลยฟู่ฟู่ตลอดเพราะว่าเครื่องอะไรไหมเครื่องยังไม่ทันร้อนเลยสตาร์ทไม่ต้องร้อนเลยครับทำงานหมุนตลอดหมุนแรงด้วยไม่ยอมตัดเลย พัดลมระบายความร้อนหม้อน้ำโอกาสถ้าหมุนแรงๆเนี่ยมันจะทำให้ใบแตกได้นะครับ ถ้าใบพัดลมอายุเยอะๆนี่อาจจะทำให้ใบแตกนะครับคันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแก้ปัญหาเรื่องฟรีปั๊มก่อนนะครับ ชุดคลัตช์นี่ยังไม่ได้ทำนะผมสั่ง ชุดจอมาแล้วนะครับ 3,800 สั่งในช้อปปิ้งนะฮะ มันมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนั่งดูอยู่เป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะคัดสรรออกมาได้สักหนึ่งตัวเนี่ย เอาราคาไปกลางๆครับ 3,800 เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูนะครับเวลาเราเบิกกรอบนะครับ เบิกกรอบแอร์อันใหม่ เนี่ยเวลาเราเบิกกรอบแอร์ตัวใหม่ถ้าเป็นของแท้นี่แพงนะครับเนี่ย แพงมากเลยไฟติดไหมเนี่ยติดไหมติดไหมติด เนี่ยครับ หมดแล้วแตกหมดแล้วนะครับ เราก็จะอัปเกรดเป็น ทัชสกรีนนะครับ9นิ้ว ตัวนี้คู่นี้ก็จะมาอยู่ข้างล่างแทนนะครับ แล้วก็สลับช่องแอร์นี่อ๋อน็อตเกียวป้อยนี่ นะครับสั่งแล้วครับพรุ่งนี้น่าจะได้นะครับเพิ่งสั่งวันนี้เอง แต่ของมายังไว นะครับ ดูหลายเจ้านะครับก็ดูนะครับต้องดูเวอร์ชั่นมันด้วยต้องดู รายละเอียดกับตัวเครื่องด้วยนะครับไม่ใช่ว่า เห็นว่ามันมีอะไรเยอะแยะเราสั่งมาเดี๋ยวมันไม่ได้แบบที่เราต้องการนะต้องนั่งดูดีๆ นะครับว่าเวอร์ชันล่าสุดไหมราคานี้เหมาะไหมอะไรประมาณนี้ มันมียัน 20,000 กว่านะครับ ผมก็เอาแค่ไม่เกิน 4,000 นะครับ มีกล้องหลังด้วยนะฮะ ติดกล้องหลังได้ด้วยนะครับ บางยี่ห้อไม่มีกล้องหลังแถมนะ อันนี้ก็มีกล้องหลังครับ แต่ผมก็จะลองดูว่ามันประมาณเท่าไหร่ 2,000 กว่าบาทก็มีนะครับ 2,000 กว่าบาทมีกล้องหลังด้วย แต่ก็คือภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เสียงอาจจะไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่ ตัวที่สั่งมาน่าจะมี GPS ด้วยนะครับ GPS แล้วก็น่าจะใส่ซิมได้ด้วยนะ ในราคา 3,800 ในช้อปปิ้งนะ อัปเกรดหน้าจอนะครับ เดี๋ยวมันจะเก่าครับ มันก็จะคุยกับรถรุ่นใหม่ๆไม่รู้เรื่อง <laughs> นะครับผม ก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับค่ำคืนนี้ฮะ กับกอเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ เดี๋ยว พรุ่งนี้โทรหาเจ้าของรถสักหน่อยนึง นะครับ ว่าไอระบายมันพ่นเยอะมากเลย ขนาดต่อแยกพอต่อแยกออกมาใต้ท้องแล้วนะ ดึงก้านวัดมันจะไปพ่นก้านวัดด้วยเลย โอ้โหสุดยอดเลย แต่วิ่งนะครับ รถวิ่งดี แต่ถ้ากำลังอัดดีจะวิ่งดีกว่านี้นะครับ แหม ก็สงสัยจะได้ อีกไม่กี่มื้อก็คงเดี๋ยวส่งงานรอบนี้อาจจะได้ทำเครื่องเลยนะครับ เราไม่รู้ว่าต้องคุยกับเจ้าของก่อน เดี๋ยวต้องคุยกับเจ้าของรถก่อนนะครับว่า จะได้ทำเครื่องไหม คันนี้ก็เป็นเจ้าของเดียวกันกับ นิสสันอเมร่าสีดำนะครับ ที่ทำเกียร์ไปนะ เอาสลับมาเอาคันนี้มาให้ทำนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะที่ไว้วางใจให้กับช่างเก่งนะครับ หรืออู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสในการ ทำรถบำรุงรักษาดูแลรถให้นะครับ มันก็เสียเวลาท่านหน่อยนะฮะ แต่ผมก็ดูแลให้เต็มที่นะครับ ความผิดพลาดที่ผ่านมาเราก็เก็บไว้เป็นบทเรียนนะฮะ ในการทำงานนะครับ เตือนสติตัวเองไว้ตลอดว่า อย่าพลาดนะครับ การทำรถนะฮะ เพราะว่ามันเป็น ยานพาหนะมีล้อนะครับ มีพวงมาลัย พลาดวันใดวันหนึ่งล้อหลุดเบรกไม่อยู่เบรกแตกเราก็ต้องรับภาระนะครับ นะฮะ รถชนรถเสียรถอะไรเราก็ต้องซ่อมให้ ถ้าเกิด คนลูกค้าเจ็บตัวนี่หนักเลยนะครับ เนี่ยครับ อาชีพช่างนะฮะ ไม่ใช่ว่ามันจะสบายนะครับ เกิดปัญหากันทุกอู่แล้วครับ นะฮะขึ้นอยู่กับว่าเราจะรับผิดชอบแล้วไงครับ ไม่ใช่ว่า มีเงินแล้วเราจะเก็บไว้อย่างเดียวนะครับ เรามีเงินเราต้องสำรองเอาไว้ด้วยนะครับ การทำงานเราต้องเก็บเงินสำรองนะครับแต่ละงานครับ ทุกอย่างครับ เวลามันมีอะไรขึ้นมาฉุกละหุกนี่ มันจะนั่งเครียด เอาตีนก่ายหน้าผากเลยนะครับ บอกให้นะถ้าเกิด มีปัญหาชีวิตขึ้นมานี่ มันจะทรุดเลยนะครับ <laughs> ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ ค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดี กับภาพบรรยากาศ นี่ครับ ด้านหลังสีเหลืองๆก็รถสีแดงๆ เพราะว่านายจอดตรงนั้นมาเป็นอาทิตย์แล้ว นายไม่ได้ขยับไปไหนเลย ลุงบอกว่า ลุงร้อนและเหนื่อยมาก <laughs> มีหนูเป็นเพื่อนนะครับ อยู่ในรถอ่ะ เปิดฝากระโปรงวิ่งกระจัดกระจายเลย ขอบคุณมากเลยครับ นะฮะ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ อู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะฮะ 0929712788 นะครับผม หลับฝันดีนะครับ สวัสดีครับ